ตรงนี้นะคะที่เขามาเล่นสกีกันนะคะ ช่างภาพก็มือสั่นนะคะ แสงแดดก็จะสะท้อนจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็น <laughs> สวยมากนะคะทุกคน เราก็จะขึ้นไต่ขึ้นมาแล้วก็จะอยู่นิ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะวนๆไต่ไป Ça aussi Start ฮะ Non.
Non.
C'est quoi?
Gstaad.
Stade.
Voilà, ça c'est mieux.
Start. โอ้โห ภาพอันนี้นะสวยงามมากเลยค่ะ ภาพนี้สวยมาก สวยจริงๆเลย แต่มันก็จะเด้งขึ้นเด้งลง <laughs> นักพากย์ก็จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อย วิดีโอนี้ก็จะสวยมากจริงๆเลยค่ะ โอ้โห ตรงช่วงนี้พี่นีก็จะมาเดินบ่อยนะคะ จะมาเดินตรงช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เราจะไต่ขึ้นไปบนเขาข้างบนนู้นนะคะ แล้วแต่หลักกิโลเมตรนะคะ ที่ว่าพี่นีจะเดินนะคะ โอ้โห วิวเต็มเกินร้อยค่ะ วิวสวยจริงๆค่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปอย่างนะคะ ตอนช่วงฤดูร้อนกับฤดูแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะสวยนะ ตอนช่วงที่พี่นีมาตอนฤดูร้อน จะมาเดินค่ะ มาเดินแถวนี้นะคะ จะมาเดินแบบ ปีนี้หิมะก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บรรยากาศนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ชิวๆ สวยไหมคะทุกคน คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากจะไปตรงไหนนะ พี่ณีจะพาไปนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ คือว่าถ้านักท่องเที่ยวมานี่ก็จะแพงมากนะคะ การพักอาศัยการสวิตเซอร์แลนด์ค่าครองชีพแพง แต่พี่ณีโชคดีนะคะ โอ้โห มือร้อนจิเลยค่ะ มือร้อนมาก สวยนะคะทุกคน มือร้อนจิเลย เพราะว่าพี่ณีชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วย ถ่ายไปด้วยนะคะ ฝั่งกล้องเครื่อง อุ้ย